Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast ไม่ไว้หน้า ปิยบุตรชำแหละวังวนเน่าๆ สส.เป็นเพียงตรายางรัฐบาล เดี๋ยวฟ้าก็เปิด ฝนตกแล้ว เดี๋ยวฟ้าก็ใส บทรำพึงรำพันของบิ๊กตู่ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ขณะแหงนหน้ามองท้องฟ้าที่มีเมฆครึ้มปกคลุมทำเนียบรัฐบาล สะท้อนอารมณ์ของท่านผู้นำณวันนี้ ที่ตกอยู่ในสภาวการณ์เจอแรงกดดันจากทุกทิศทุกทาง หวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พาฝ่าวงล้อมจากสถานการณ์วิกฤตในวันนี้ และวันนี้นับเป็นวันแรกของการเปิดอภิปรายทั่วไปโดยไม่มีการลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 ที่พรรคฝ่ายค้านจะใช้เป็นเวทีซ้อมใหญ่ก่อนถึงศึกซักฟอก เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลในช่วงเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ แม้ไม่มีผลอะไรกับการเปลี่ยนขั้วรัฐบาลได้ แต่อย่างน้อยก็เป็นโอกาสประจานผลงานรัฐบาลในช่วงที่ผ่านมา ว่าทำผิดพลาดบกพร่อง หรือมีความไม่ชอบมาพากลในเรื่องใดบ้าง นอกจากประเด็นปัญหาปากท้อง ความเดือดร้อนของประชาชนแล้ว ยังมีปมความขัดแย้งภายในพรรคร่วมรัฐบาล ที่สืบเนื่องมาจากการขัดกันของผลประโยชน์ในโครงการลงทุนต่างๆ รวมไปถึงปัญหาเสถียรภาพภายในของรัฐบาลเอง ที่ส่งผลกระทบต่อการทำหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติ งานสภาเดินไปอย่างกระท่อนกระแท่น โดยเฉพาะการพิจารณาร่างกฎหมายและวาระต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน มีข้อมูลที่คุณปิยบุตร แสงกนกกุล เลขาธิการคณะก้าวหน้าพูดผ่านรายการ เอาปากกามาวง ในเพจ Facebook ปิยบุตร แสงกนกกุล เกี่ยวกับร่างกฎหมาย 3 ฉบับของพรรคก้าวไกล คือ ร่างพรบภาษีสรรพสามิต หรือพรบสุราก้าวหน้า ร่างพรบสมรสเท่าเทียม และร่างพรบการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน คุณปิยบุตรมองว่า กลไกที่ทำให้อำนาจฝ่ายบริหารดึงร่างกฎหมายเหล่านี้กลับไปให้ครม.พิจารณา ทำให้ฝ่ายนิติบัญญัติง่อยเปลี้ยเสียขาไปเรื่อยๆ อำนาจการตรากฎหมายที่ว่าเป็นของสภา สุดท้ายก็ถูกฝ่ายบริหาร คือคณะรัฐมนตรี ขี่คออยู่เหนือฝ่ายนิติบัญญัติไปแล้ว กฎหมายที่จะผ่านสภาไปได้ ล้วนเป็นร่างที่ครม.เสนอ ส่วนร่างที่สสเสนอ ล้วนยากเย็นแสนเข็ญ และถึงเข้าสู่สภาแล้ว ก็ยังโดนกลไกดังที่กล่าว ดองไว้อีก พร้อมกับตั้งข้อสังเกต 5 ข้อ ถึงเหตุที่ทำให้ร่างกฎหมายที่สสเสนอ ผ่านสภาได้ยากเย็น คือ 1. รัฐธรรมนูญมาตรา 77 ที่เขียนเหมือนจะดูดี ว่าต้องผ่านการรับฟังความเห็นจากประชาชนก่อน ทำให้เสียเวลา 2. รัฐธรรมนูญ 2560 ไม่ได้แบ่งปฏิทินการประชุมเป็นสมัยทั่วไป และสมัยนิติบัญญัติเหมือนแต่ก่อน ทำให้ญัตติอื่นๆที่เข้ามาทับแซงคิวไปเรื่อยๆ แต่ดีที่ประธานสภาจัดให้ใน1วันต่อสัปดาห์ เป็นวันพิจารณากฎหมายอย่างเดียว ทำให้ร่างพรบที่สสเสนอได้รับการพิจารณามากขึ้น 3. ร่างกฎหมายที่ครม.เสนอ จะได้รับความสำคัญก่อนร่างของสส เพราะถูกแทงเรื่องขึ้นมาเป็นญัตติด่วน ทำให้แซงคิวได้อยู่เรื่อยๆ 4. คำว่ากฎหมายการเงิน เป็นนิยามที่กว้างมาก ต้องให้นายกอนุมัติก่อนจึงจะเข้าสู่สภาได้ 5. คำว่าการปฏิรูปประเทศในหมวด 16 ของรัฐธรรมนูญ ระบุว่า การพิจารณากฎหมายที่ถูกตีความว่าเป็นกฎหมายปฏิรูป ต้องประชุมร่วมกัน2สภา คือสสและสว นี่คือกลไกที่ทำให้ฝ่ายบริหารเตะสกัดกฎหมายที่เสนอโดยสส วังวนเน่าๆที่ทำให้สสและสภาเป็นเพียงตรายางรัฐบาล ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ